คลิปนี้เรามากันที่ Big C Extra แจ้งวัฒนะ 2 ปากเกร็ดกันค่ะ ที่นี่จะมีตู้ทิ้งอยู่ 2 จุด เดี๋ยวเรามาลองเล่นจุดแรกตรงหน้าห้องน้ำอันนี้กันก่อนเลย ตู้ที่นี่เหวี่ยงได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ดื้ออยู่นะเนี่ย เอาละ มาขนาดนี้ละ เหรียญนี้ต้องได้ละค่ะ ไป เอาของออกก่อน เดี๋ยวไปเล่นอีกจุดหนึ่งตรงทางลงบันไดเลื่อนด้านโน้น ตรงนี้ตู้เยอะเลยค่ะ มีทั้งตู้ขาไทย ตู้ขาไต้หวัน แล้วก็ตู้พวงกุญแจ เดี๋ยวขอเล่นตัวนี้ก่อนนะคะ เหมือนเขาจะนอนอยู่ในมุมที่พอเล่นได้ อ่ะ มาแล้วค่ะ ขยับมาเล่นตู้ข้างๆกัน อยากได้คิตตี้ที่นอนอยู่มุมนู้นนะคะ อ้าว งัดอียอขึ้นมาซะอย่างนั้น ถ้างั้นเอาอียอก่อนก็ได้ แล้วก็มาตามเก็บคิตตี้กันต่อ นั่น มานอนมุมถนัดเลย วิหัวหันเข้าหาปล่องอีก มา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  เก็บของ น้องคลายตัวนี้ก็เหมือนจะมาได้อยู่นะ เดี๋ยวลองดูก่อน โอ้โห นอนพาดสักขนาดนี้ยกหัวเลยค่ะ น้องภูชุดลอสโซ่ข้างบนนั้นก็น่าจะพอเล่นได้อยู่นะ เดี๋ยวลองดู อ่ะ โอเค ยกขาเลยค่ะ ถือเป็นตู้ทิ้งขาดีเล่นสนุกอีกที่หนึ่ง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ